สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ของแจ๋มดทุกคนนะคะ วันนี้วันที่ 5 พฤศจิกายน 2024 นะคะ นี่ฤดูอะไรคะ ฤดูหนาวใช่ไหมคะ แต่ฝนตกค่ะ ลงมาอย่างแรงเลยนะคะ พี่น้องแจ๋มดเก็บโคมไฟแบบ ไม่ทัน เกือบจะไม่ทันนะคะดูคะเนี่ยต้องคุมไปหมดเลยประทีปโคมไฟนะคะ ตอนนี้นะคะ ดูภาพบรรยากาศโดยรวมนะคะ หน้าร้านที่ตลาดแจ๋มดอยู่นี่เลยนะคะ พี่น้อง ดูนะคะ ตกหนักตกแรงด้วยนะคะ แจ๋มดต้องเอาโคมไฟเข้ามาในร้านนี่เลยนะคะ นี่นะคะ ดูเลยนะคะ พี่น้องฝนตกในฤดูหนาวนะคะ ที่นี่ลำปางเลยนะคะ ดูเลยนะคะ พี่น้อง รู้สึกจะรุนแรงเพิ่มความ แรงของพายุฝนลูกนี้นะแจ๋มดก็ไม่รู้ว่าเป็นพายุอะไรนะคะ ขณะนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมง พอดีเลยนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะสภาพข้างในร้านนะคะ ต้องขนโคมเข้ามากองไว้อย่างนี้เลยนะคะ ดูเลยค่ะ น้ำพุ่งพุดพุดพุดลงหลังคาหน้าร้านเลยนะคะ พี่น้อง ดูไปด้วยกันยาวๆเลยค่ะ นี่นะคะ แจ๋มดต้องเก็บ โคมไฟนะคะ ดูเลยค่ะพี่น้อง ดูกันไปยาวๆเลยนะคะ แรงด้วยค่ะ ตกแรงมากๆเลยค่ะ เป็นชั่วโมงนะคะ ยังไม่หยุดเลยนะคะ ใช้ถุงพลาสติกครอบไว้เลยนะคะ นี่คือประทีปนะคะ บรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ พี่น้อง ดูกันยาวๆไปเลยค่ะ สุดยอดเลยนะคะพี่น้อง เป็นชั่วโมงนะคะ ยังไม่หยุดเลยนะคะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ดูกันไปเลยนะคะพี่น้องนั่นแรงลมแรงมาอีกแล้วนะคะ ดูนะคะ ต้องเอาผ้ายางผ้าถุงพลาสติกนะคะ มาคลุมประทีปไว้เลยนะคะ ฝนตกตอนหน้าหนาวนะคะพี่น้อง รถนั้นถือข้าวสารนะ เอาผ้ามาคลุมเลยนะคะ ฝนตกค่ะ เดี๋ยวมุกก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ของแจ๋มดนะคะ ช่วยเป็น กำลังใจให้แจ๋มดด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ